สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้เราจะมาเสนอ สิ่งที่ แปลกประหลาดนิดหน่อยนะครับก็ดูความสวยงามไปด้วยครับ กล้วยนะครับ อีกเครือหนึ่งอยู่นู้นนะครับ ความสวยของแต่ละที่ นะครับ ดูข้าวโพดดู ถั่วไปก่อนนะครับกำลังขึ้นกำลังเถา นะครับ สวยมากเลยครับ <coughs> ครับ กล้วยหวีหนึ่งอยู่นี่นะครับ เครือหนึ่งเครือหนึ่งไม่ใช่หวีหนึ่งเครือหนึ่งกำลังจะโตครับกำลังจะโต อีก 4-5 เดือนก็ได้กินลูก สุกนะครับ จะมี ความรก และความ สวยอยู่ด้วยกันนะครับ คือถ้าไม่ทำรกแบบนี้ความชื้นก็จะหายไปนะครับ ดูง่ายๆครับความชื้นของ ดินตรงทางเดินนะครับขนาดรดน้ำก็ยังแห้งนะครับแต่ตรงนี้นะครับดูใกล้ๆแค่ตรงนี้นะครับเนี่ย ก็จะมีความชื้นเพราะมีหญ้าอยู่นะครับเนี่ยครับ ความชื้นแต่ตรงนี้ไม่มีแล้วครับ คือที่ไม่ตัดหญ้าเพราะอย่างนี้เพราะต้องการความชุ่มชื้นให้กับ ต้นไม้และพืชของเรานะครับ นี่ครับ ถั่วครับ อันนี้เป็น ข้าวโพดแล้วก็หญ้านะครับ หญ้าหวานนะครับ นะครับหญ้าหวาน ครับ แต่สิ่งที่เราอยากจะนำเสนอคือ ตัวนี้ครับ นี่ครับ ดูใกล้กันเลยครับ ที่ออกรากเยอะอย่างนี้ คือตอนทำไม่ได้ถ่ายนะครับตอนทำผม กลัวจะไม่ติดก็เลยยังไม่ถ่าย เดี๋ยวค่อยถ่ายกันทีหลังนะครับค่อยทำกันทีหลังแต่ตัวนี้อยากให้ชมนะครับ รากที่ออกนะครับ เยอะมากครับ นะครับออกมาเต็มเลยครับ สูตรนี้คือผมใช้ดินนะครับใช้ หญ้า ไอ้ ขุยมะพร้าวแค่นิดเดียวนะครับแต่สับเป็นท่อนเป็นท่อนผมไม่ได้แกะนะครับ ขุยมะพร้าวผมไม่ได้แกะนะครับแต่ผมสับเป็นท่อนเป็นท่อนเป็นท่อนใส่เพื่อดูดความชื้นได้นาน แล้วก็ข้างบนเนี่ย จะรัด ไม่แน่นนะครับ ให้น้ำซึมลงได้ จะมีกลวยน้ำเติมน้ำทุกวันครับ ความชุ่มชื้นก็จะมี แต่สิ่งที่สำคัญคือ ดินที่ใช้ ผมจะหมักM100ก่อนนะครับ หมัก M100 1ฝานะครับ เพื่อทำอย่างนี้นะครับ มันถึงได้ออกเร็ว เนี่ยอันนี้ 3 อาทิตย์ครับ ดูรากครับ3 อาทิตย์ แต่อันนี้ไม่ได้ใส่ครับ เป็นเดือนแล้วยัง เพิ่งออกมานิดเดียวเองครับเนี่ยแค่นี้เองครับ อันนี้ไม่ได้ใส่ M100 นะครับ เป็นสูตรธรรมดาครับ พื้นๆลองดูนะครับเนี่ยมีรากออกแค่นี้ครับ เนี่ยแค่นี้ครับ ไม่ค่อยออกนะครับ แต่ถ้าเราใส่เอ็มร้อยใส่อะไรเข้าไปนะครับ มันก็จะออกรากเยอะแบบนี้ครับ นี่เลยครับ ดูรากครับ ใหญ่ด้วย นะครับ รากใหญ่ดีนะครับ อันนี้3 อาทิตย์ครับ สวยๆครับ ลองดูนะครับ ใส่เอ็มร้อย หรือจะเพิ่มผงชูรสก็ไปได้ด้วยก็ดีนะครับ นี่นะครับ สิ่งที่ผมทำนะครับ ใส่เอ็มร้อยเข้าไป ถ้าทำอันเดียวอย่างนี้ก็สักประมาณสัก 3-4 หยดก็พอนะครับ ไม่ต้องใส่เยอะหมักแค่นิดเดียวนะครับแต่ถ้าหมักเยอะ ก็ต้องทำเยอะๆครับ ใส่เอ็มร้อยเป็นขวดไปเลยนะครับรากจะออกดีมาก3 อาทิตย์ได้ขนาดนี้แสดงว่าสุดยอดสุดยอดครับ แล้วต้นใหญ่นะครับไม่ใช่เล็กๆนะครับเนี่ย ไม่ใช่กิ่งเล็กๆแบบนี้หรือแบบนี้นะครับ เป็นกิ่งใหญ่ลำใหญ่เลยครับ นี่ครับเป็นลำต้นผมว่ามันสูงเกินไปผมก็เลยจะ ตอนลงมาแค่นั้นเองนะครับ สวยๆครับ สวัสดีครับ